สวัสดี FC นะคะ สวัสดีเช้าวันอังคารเนาะ อากาศก็เย็นๆ นะ วันนี้เราก็รดน้ำผักเรียบร้อย อันนี้พริกนะคะ ถาดนี้เป็นพริกก็เตรียมแปลงไว้แล้วเนาะ รดน้ำผักแล้วนะคะ ผักกำลังจะเกิด เขียวเลย ใบแมงลักก็กำลังสวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดังไฟ เป็นคนดัง ดังไฟผิงกัน เป็นพันๆ ต้นผักกาดหิน ตัวหนอนว่ามากินใบ จะให้แม่ต่อยมาหาให้ แม่ต่อยไม่กลัว หนอนแน่เลยมากินใบไอ้มะเขือเนี่ย อันนี้เป็นกะหล่ำนะคะ ที่ปลูกในหมวดข้าว มะเขือเราก็มีแล้วหนึ่งลูก อย่างสวยนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดังไฟด้วยกัน ภาพบรรยากาศยามเช้านะ น้ำก็รดเสร็จแล้วเนาะ ผักที่เราปลูก สวยงามพี่น้อง มองไปแบบนี้ เป็นสวนหย่อม สวนผักเล็กๆ นะคะ ที่ภูมิใจนำเสนอนะคะ รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ทุกวัน พ่อมาต่อยก็ตื่นแล้วนะ กำลังทำภารกิจของตัวเองในแต่ละเช้านะ ส่วนแม่เจ้าก้อยก็เผาขยะนะ รอบๆ บ้าน ก็เมื่อวานนะคะ FC ถามไปหลายท่านนะคะ ว่าหายไปไหนนานเนาะ ก็พักผ่อนนะพี่น้อง มันแดดแดดนะเมื่อวาน หลังจากหยุดเกี่ยวข้าวแล้ว ข้าวมันก็สุกไม่พร้อมกันเนาะ มีอันเหลือง มีอันเขียวนะ มันสุกไม่พร้อมกัน เราก็เลยหยุดเนาะ เพราะว่าเสียดายนะคะ พี่น้อง หมู หมู โอ้ย ท้องใหญ่มาก ก็ยังไม่ไปคลอดลูกอยู่ ผลึกผลือ เจ้าหมาก็มานอนเฝ้ากองไฟ อันนี้ไอ้นาค ไอ้หมู ส่วนพวกนั้น โอ้ย ไม่ยอมมานอนเฝ้ากองไฟเลย ไปนอนต่อเฟืองนะคะ หมดแล้ว ดังอีกรอบพี่น้อง เมื่อกี้มันไม่ติดนะ แน่ แน่ ใส่กันนะ มา อ้อมกองไฟ จับจองมองหาที่นั่ง วันนี้อากาศก็เย็นเหมือนเดิมนะพี่น้อง ดูดูมันมานั่งเฝ้าเรา พ่อมาต่อยก็ตื่นแล้วแหละ เช้านี้อากาศก็สดชื่น สายมาก็ร้อนคือเก่านะคะพี่น้อง ใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้ว อีหมูนี่มีไปอ้อดุจักเทื่อเนาะ รอลุ้นกันนะคะว่าเจ้าหมูจะได้ลูกกี่ตัวนะ ในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ